สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวสกลสิพามาเฮ็ดอันข้าวจี่ไข่พระอาทิตย์เนาะค่ะ มาเบิ่งกันว่าสาวสกลสิพาเฮ็ดแบบใดเนาะค่ะสไตล์คนไกลบ้าน คิดอยากก็เลย คิดหาวิธีเฮ็ดเนาะค่ะก็ได้สูตรนี้มาก็เลยเฮ็ดแบบนี้กินตลอดเนาะค่ะวัตถุดิบเฮาก็สิมีไข่เนาะค่ะใส่4ใบเนาะค่ะข้าวเหนียวเฮาก็ประมาณนี้แหล้วเนาะค่ะเนี่ย ข้าวเหนียวเฮาสิใส่แบบร้อนแบบเย็นก็ได้เนาะค่ะใส่ได้เบิด อันนี้เป็นกะทิต้องใส่กะทิผงเนาะค่ะ อันนี้ซอสฝาเขียวซอสซีอิ๊วขาวน้ำตาลรสดีเนาะค่ะใส่ซ้ำนี่เนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาผสมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาไข่ลงไปก่อนนะคะตอกไข่ใส่ ไข่เราก็ใส่ตามข้าวเราเนาะข้าวหลายข้าวน้อยเนาะค่ะ เบิ่งถ้าข้าวเราหลายเราก็เพิ่มไข่เนาะค่ะ ใส่ประมาณนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ปรุงรสเนาะ รสดีบ่ต้องใส่หลายเด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็มเนาะ ใส่นิดเดียว น้ำตาล นิดหน่อย แล้วก็ ซอสฝาเขียวเนาะ ซอสฝาเขียว ใส่หลายมันจะเค็ม อันนี้ก็ซีอิ๊วขาวเนาะ ซีอิ๊วขาวกับซ้ำนี่ล่ะ ต้องใส่หลาย แล้วก็ ใส่อันกะทิผงเนาะใส่ประมาณนี้ พอเพิ่มความมันความหอมลงไป ใส่ซ้ำนี่ล่ะค่ะแล้ววันนี้เราก็คลุกเนาะ คลุกเข้าให้มันเข้ากันเนาะค่ะ เราก็คลุกให้มันได้ประมาณนี้แล้วเนาะค่ะเนี่ย ให้มันได้ประมาณนี้ มันเป็นแล้วเราผสมกันกับไข่เลยเนาะค่ะเพราะว่า เราสิใส่เตาอบลมร้อนเพราะว่า เราบ่ได้จีแบบนั้นต้องมาทาไข่ข้างนอกมันต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็มาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยเนาะค่ะ นี่ก็คือที่เราจะต้องใส่เนาะค่ะอันนี้จะเป็นถาดรองของเตาอบเนาะค่ะเตาอบลมร้อนมันสิแถมมามันสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะแล้วก็อันนี้คือขาดบ่ได้เลยเพราะว่าเฮาบ่มีแนวเฮาต้องเอาแบบนี้รองเนาะค่ะเดี๋ยวมันจะไหลลงข้างล่างเนาะค่ะนี่แหละค่ะคือกระดาษฟอยล์มันก็สามารถใส่กับความร้อนอิหยังได้เนาะค่ะก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เฮาก็วางจั่งซี้เลยเนาะค่ะ วางให้มันได้ขอบได้หยังมันนี่เนาะค่ะ เฮ็ดแบบนี้เลย เพราะว่าสไตล์คนไกลบ้านเฮาอยากกินเด้ เฮาบ่มีถ่านมีหยัง คือความสะดวกเฮามัน บ่มีเนาะค่ะ มันแบบนี้เฮาก็เลยต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะค่ะ บัดนี้เฮาก็ต้องทาน้ำมัน หยอดน้ำมันลงไปหน่อยนึงเนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ หยอดน้ำมันแล้วเฮาก็ ทาให้มันทั่วเนาะค่ะ เพื่อที่สิบ่ให้อัน นั้นเขามันติดเนาะ ใส่มือแล้วเนาะพี่น้อง ค่อยอันนั้น ถ้ามีแป้งมีหยังเฮาก็เอาทาได้ ทานำขอบ ทานำอิหยังมันเนาะ ให้มันบ่ติด เนี่ยค่ะ เฮ็ดแบบนี้ เฮาก็เอาไข่ที่เฮาได้มาล่ะ เดี๋ยวผสมเรียบร้อยเนาะ เฮาก็เทลงไปจั่งซี้ เทลงไป เทลงไปเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เกลี่ย เกลี่ย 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 เกลี่ยจั่งซี้เนาะค่ะ ให้มัน ได้เป็นรูปเป็นร่างเนาะ เดี๋ยวถ้าเฮ็ดแบบนี้แล้ว เฮาก็เดี๋ยวเอาไปเข้าเตาอบเลยค่ะ ตอนนี้เฮาก็เอามาใส่เตาอบเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาก็มาปิดฝา เวลานี่เฮาสิใส่15 นาทีเนาะ เวลา15 นาที แล้วก็ องศา เอาอยู่ที่150 องศาเนาะค่ะ 150 องศา เฮาก็อบไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อบไปเรื่อยๆ แต่ว่าก็ค่อยมาเบิ่งเอา บางทีเตาอบแต่ละ ยี่ห้อแต่ละรุ่นมันก็บ่คือกันเนาะค่ะ ค่อยมาเบิ่งเอา ถ้ามันเหลืองมันหยังก็ เดี๋ยวก็ค่อยเอามากลับอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลาครบ15 นาทีแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันเลยค่ะ นะคะ ก็ให้มันประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามากลับกันเลยค่ะ เรามากลับอันอีกทีหนึ่ง มาอบอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็เอาออกมาเรียบร้อยแล้ว ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามากลับอีกทีหนึ่งเนาะ กลับก็กลับลงไปจั่งซี้เลย กด กด กดลงซี้เนาะ ฮ้อนแน่เด้อพี่น้อง เอาแนวอันนี้ นี่จ้ะ ก็ลอก ลอกออกจั่งซี้ เดี๋ยวเราก็เอาไปอบอีกทีหนึ่ง อบอีกที บาดนี้เราก็ใช้ไฟ 170 75 เลย แล้วก็อัน จัก5 นาทีพอเนาะค่ะ อบอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวไปอบเลยค่ะ ไปอบอีก เทื่อนึง อบรอบสองเฮาก็ตั้งไฟ5นาทีเนาะ5นาทีถึง6นาทีจั่งซี้ก็ได้ก็แล้วแต่ เราก็เอาเพิ่มไฟขึ้นมาอีกเป็น175องศาเนาะ อยู่ระหว่าง5นาทีถึง10นาทีเนี่ยล่ะอยู่ประมาณนี้ล่ะก็ เฮาก็เบิ่งว่าเฮาจะมักแบบใดมักให้มันกรอบมันสุก คักบ่หรือจั่งใดเฮาก็เบิ่งเอาเนาะค่ะงั้นค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ อบรอบที่สองนั่นกำลังได้แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยค่ะ ได้ประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวไปให้ใส่จานเลยเนาะค่ะ แล้วล่ะจ้าจะแซ่บบ่ ไข่หม้ออบลมร้อนเนาะข้าวจี่ไข่หม้ออบลมร้อนสไตล์สาวสกลเนาะค่ะเป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง เบิ่งข้างไง ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะ ใหญ่สะใจเนี่ยบ่ต้องเฮ็ดหลายก้อนเลยเอาก้อนเดียว เดี๋ยวมาชิมเลยเนาะค่ะ เบิ่งสิแกะข้างในให้เบิ่ง จะแซ่บบ่พี่น้อง กินตอนอากาศหนาวๆนี่แซ่บหลาย หอม หอมกะทิ แซ่บแซ่บพี่น้อง ฮ้อนๆ ถ้าหนูไม่เตาถ่านเตาหยังต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ แซ่บ ใหญ่ๆ <laughs> สะใจพี่น้องเลย จะค่ำก่อน ไข่เน้นๆ ถ้าเอาจี้เขานี่เขาสิได้กินแต่ข้างนอกเด้เพราะว่าข้างในมันสิเป็นสีขาวแม่นบ่แต่ว่าอันนี้นี่ ไข่ก็อยู่ข้างในจังซี้เฮ็ดแบบนี้ดีพี่น้องลองเบิ่งเด้อ สูตรสาวสกลแต่บ่รู้ว่าผู้อื่นเพิ่นก็อาจจะเฮ็ดอยู่ก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> แซ่บแซ่บ คลิปนี้กันนี้แล้วค่ะ มาให้เบิ่งว่าสาวสกลเฮ็ดแบบนี้เนาะการจี้ข้าว สไตล์คนไกลบ้านเนาะค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าสิเฮ็ดหยังให้พี่น้องเบิ่งก็คอยติดตามต่อไปเนาะค่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะค่ะซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวสกลกับบ่าวอุดรในเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ